ที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนเรือหลวงปัตตานีท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 จังหวัดสงขลาพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ได้ทำพิธีปล่อยหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลในเขตพื้นที่ทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อออกปฏิบัติการช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมและต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงและน้ำท่วมโดยทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 ได้จัดตั้งหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลขึ้นประกอบด้วยเรือหลวงปัตตานีเรือต112และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่ 2 พร้อมกำลังพลมีภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติบริเวณชายฝั่งทะเลพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 กล่าวว่าเป้าหมายของหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทางทะเลจากกรณีเหตุวาตภัยและอุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 หากประชาชนในพื้นที่ประสบเหตุรุนแรงอาทิเรือประมงจมเรือล่มหรือบ้านเรือได้รับความเสียหายจากอุทกภัยหรือวาตภัยโทรแจ้งได้ที่หมายเลข 074-352-804 หรือ 074-325-805 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เราไปชมบรรยากาศพิธีปล่อยหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลรวมทั้งเสียงสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 สงขลากันครับ
จะตั้งหมู่เรือในการครั้งนี้เนื่องจากว่ามันเกิดภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาจังหวัด นครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราได้จัดตั้งหมู่เรือขึ้นไป3หมู่นะครับคือหมู่แรกคือหมู่ด้านบนประกอบด้วยเรือต่อ993แล้วก็ต่อ235ด้านกลางนี้เราจัดเรือหลวงปัตตานีแล้วก็เรือต่อ12แล้วก็พร้อมหอด้านล่างเราจัดเรือต่อ99แล้วก็เรือคลองใหญ่ออกปฏิบัติการ ภารกิจในการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูผู้ที่ได้รับภัยพิบัตินะครับ ให้เกิดความคลี่คลายแล้วก็ไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อทรัพย์สินมากมายครับ
ครับหมู่เรือนี้ประจำอยู่ที่ไหนบ้างครับ
หมู่เรือเนี่ยประจำอยู่ที่ทางด้านเหนือเนี่ยประจำอยู่ที่เกาะสมุยแล้วก็จะเคลื่อนที่เข้าที่อำเภอดอนสักนะครับส่วนด้านกลางเนี่ยเราจะให้ไปประจำอยู่ที่ ระโนดแล้วก็ที่สิชล ส่วนด้านใต้เนี่ยเรือจะประจำที่อยู่ที่นราธิวาสอยู่แล้วครับ
ครับแล้วประชาชนสามารถประสานติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ครับประชาชนสามารถติดต่อได้ที่ 074 325 804 หรือ 5 นะครับแล้วก็ถ้าเป็น เบอร์มือถือ ก็ 095 438 7730 ครับ